สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ยายจ๋าจะพาทำเมนูหมกหม้อหน่อไม้หมกหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดที่ยายจ๋าหาตอนหน้าร้อนของที่นี่เลยนะนี่ที่ออกจากตู้แข็งนะคะก็จะมีหมูสามชั้นเยอะหน่อยเพราะว่าลูกสาวนะคะเผื่อลูกสาวด้วยเนาะ เราไม่มีโหระพาก็ใช้ต้นหอมแทนดัดแปลงเท่าที่มีนะคะพริกแกงก็จะมีกระชายหอมตะไคร้เนาะ ตามสูตรบ้านเราเลยนะคะปั่นแล้วอันนี้ก็คือข้าวเหนียว ยายจ๋าปั่นผสมน้ำไว้แล้วนะคะน้ำยานางกระป๋อง กะทิผสมนิดๆนะลูกครึ่งนะคะอันนู้นเสริมเสริม พริกนะคะพริกหยวกหลังบ้านเนาะใบมะกรูดตะไคร้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ผัดกระทะนะคะ รวนหมู จริงๆแล้วห่อหมกเราก็คลุกเลยอะเนาะ รวนไปเลยพร้อมพริกนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างหลังบ้านก่อนเด้อพี่น้อง พอเราคั่วหมูแล้วนะคะเราก็จะเอาหน่อไม้ลงไปเลยเนาะ หน่อไม้ นะ หน่อไม้ลงไปนะคะแล้วก็น้ำยะนาง น้ำยะนางกระป๋องนะคะ เราเขย่าก่อนเนาะนอน นอนก้นนอนก้น ถ้าได้สดๆแบบบ้านเรานี้ก็ดีกว่าแน่นอนนะคะ น้ำยะนาง สูตรทำกินเองภาษา ยายจ๋าเด้อพี่น้อง เนาะแต่บอกเลยว่าแซ่บ <laughs> แซ่บหายคิดถึงบ้านได้นะคะ อย่าอดเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวใบมะกรูดลงไปค่ะ เนาะ ตะไคร้ที่ หั่นหัวใส่ พริกแล้วอย่าทิ้งนะคะ กินที่นี่ต้องกินให้คุ้มของแพงมาไกล อ่า อันนี้ยายจ๋าจะเติมกะทินิดนึงนะคะจะไม่ลาวจริง เพราะว่าเผื่อลูกสาวเนาะกะทิจะไม่มากนะคะไม่หมดกระปุก อ่า สำหรับข้าวเบียร์เราเราก็จะใส่ทีหลัง เดี๋ยวคลุกไว้ก่อน อย่างนี้พูดถึงบ้านเราเวลาหมกหน่อไม้เขาก็คลุกรสชาติทุกอย่างปรุงรสชาตินะ แล้วค่อยไปห่อถูกไหม อันนี้เราก็ทำได้แบบนี้เลยเนาะคลุกก่อนก็ได้นะคะ เมื่อก่อนทำกินไม่เป็นแต่ปัจจุบันทำได้ทุกอย่างนะคะนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อมื้อนี้เดี๋ยวจะทอดปลากลมนะคะ อ่า น้ำยานางใส่ไปหมดเลยเนาะ อืม ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อ่า อันนี้รสเก่งนะคะ หนึ่งรสดำใส่หลายแซ่บหลายตามใจฉันนะคะพี่น้องจ๋า อ่า คนไม่กินก็ขออภัยนะคะ น้ำปลาร้าพันท้าย เข้มข้นเข้มข้น หมดขวดแล้ว อ่า ต่อด้วยอีก พี่ไม้เสริมความแซ่บ นะคะ ไม่ได้กะ อ่า เขาเรียกว่าไม่กะปริมาณนะคะ ทำเองกินเองเนาะ อืม กินฮอดบ้านเฮาห่อแบบใบตองนะคะพี่น้องจ๋า นี่ เห็นไหม ไม่มีอะไรยากนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็ใส่ลงไปเลย <laughs> รวดเร็วทำใจ ตามใจฉัน อ่า ลูกสาวไม่กินนะคะพริกเม็ด แม่จะกินเอง ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ข้าวเบียร์เนาะ ข้าวเหนียวที่เราปั่นไว้นะคะ นี้ก็จะเปิดไฟอ่อนๆ นี่ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้แป้งข้าวข้าวสุกอืม พี่น้องจ๋า นี่ก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ให้ข้าวเบียร์เราสุกเนาะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ มากินข้าวกัน อุ้ยโบเห็นกระติบข้าวเหนียวพี่น้อง เอากระติบข้าวเหนียวอยู่ด้านนี้ <laughs> เอามาวางตรงนี้ โอเค <laughs> ของโปรดของเด็กๆ จะได้ได้ข้าวเหนียวหรือยัง หิวหิวหิว ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ อืม อ่ะ คนละปั้นออกไปเล่นหลังบ้านเลย <laughs> อ่ะ โอ้ยไม่มีที่ตั้งข้าวเหนียว เดี๋ยวหาที่วางข้าวเหนียวก่อนเนาะ เอาวางข้างหน้าแล้วกัน อ้าว ก็ไม่เห็นนะ <laughs> อืม มาจะกินข้าวด้วยกันเนาะนี่เลยนะคะ พาข้าว อื
Oh.
มทำดีๆลูก อืม วันนี้เด็กๆก็มีไก่ทอดนะคะ นี่ ไก่ทอดกรอบ
Ah.
หนาว
On.
ร้อน โอเค มา เริ่มกันเลยนะคะ อืม หมกหน่อไม้อยากกิน หมกหน่อไม้ เต็มกระทะเลยหม้อใหญ่นะคะ หมูสามชั้น อืม ดูแบบกินปลาไหม
Nee.
เคยกินไหมลองชิมดิ อืม ฝรั่งน้อยกินปลาไหม
ไม่
อืม
อร่อยเหรอ
กรอบ แข็งแล้วสิ
อร่อย
<laughs> เอาคืนยาย มันจะกรอบแข็งของมันเดี๋ยวฟันยาดาหลุดเดี๋ยว <laughs> อืม อ่ะไม่กี้ชัด ต้องใช้มือนี่ถือนะคะ เดี๋ยวพริกเจอ อืม ข้าวเหนียวแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน อืมวางได้ลุงก็ได้ลูกเอาค่ะ อืม นี่ พริกหยวกเป็นพริกโดดนะ อืม เผ็ดอยู่ อืม เห็นไหม วันนี้ น้องไอซ์รับพดมาได้เลยนะ อืม น้องไอซ์เรียนเก่งแบบนี้เลย น้องไอซ์ได้เลยรับพดวันนี้ สุดยอดนะ มาม่าดีใจกับลูกค่ะ
Alles aan één B en één D.
อื ม ได้ A หมดว่างั้นแล้วก็มี N B and N D อืม N B
B zijn niet slecht.
อืม เขาบอกว่า B ก็ไม่แบดนะฮะ <laughs> ไม่ได้แย่นะคะ แต่ดีแหละ
Ik ben een goede kind.
อืม
Krijg ik een prijs?
อื ม
Krijg ik een prijs? Vandaag?
Groot voor de kerstmis dan? อืม อืม
Dat is flink voor de kerstmis.
เนี่ย สอบเรียนดี ให้ของขวัญอะไรฉันพะนะ ไว้รวมยอดทีเดียวคริสต์มาสแล้วกัน
Als mama,
อือหือ
als ik alles A's heb, mag ik wel een prijs hebben.
อืม
Als ik alles A heb, mag ik wel een prijs hebben.
อื ม
Dat heb jij lang geleden aan papa ook gezegd.
Ja, maar jij nog geen A, allemaal.
Alles A.
อืม เขาบอกว่าถ้าได้ A หมด พี่น้องเอ้ยเรากินข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ปั้นข้าวเหนียวติดมือ
สัญญาจะไม่ได้หู
อือฮึ เสียงทีวีดังหน่อยนะคะ ปู่ก็ดูทีวีเฉยเลย อืม อืม มีแหง อร่อยนะคะ อืม กรอบ
จะแบบใช้มือเดียว
ยายดาใช้มือเดียว ยายสองมือเลย ยายดากินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
อืม มักซิมกินไก่เยอะๆจะได้บินได้
อือฮะ
<laughs> อืม ทำดีๆ อืม เราไว้ <laughs> กินปลาเสียงดัง กรอบ
กินอย่างนี้ดีกว่า
ๆ อืม กินเลยลูก อร่อยไหมคะ
อือฮึ
Max,
Huh?
kom eens hier, ik heb iets van je.
อืม
น้ำ
Komt dat?
โอเค อืม แซ่บ กลัวมือที่นี่มือนี้ไปจับพริกจะตักข้าวให้หลาน
Ja.
<laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆเลย เสร็จใหม่ๆหมกหน่อไม้ก็ร้อนๆเลยนะคะ
Ja, dat dan. Ja. Ja, ja, dat is
Ja, maar ze wel naar beneden gegaan en dat
Ah.
Want je was al naar driehonderdnegenennegentig, maar daar is er geen signaal.
อื ม
Ja, ja, ja.
แซ่บพี่น้องจ๋า เสียอย่างไม่มีคนแย่งนะคะ
Bye dan.
อืมแค่ไม่กินลูก โอป้าเปิดทีวีไม่ได้อ่ะ
Nee, dat was geen signaal.
อืม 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 อร่อยไหม อืม โอเคนะคะพี่น้องค่ะ อืม คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมากินกันต่อ เสียงทีวีปู่ดังมากๆเลยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เข้ามารับชมครัวต่างแดนเนาะ กับยายจ๋าแล้วก็ฝรั่งน้อย ยาดาตัวแสบพากินค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย
ยาดา
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองมือสิลูก ทำดีๆ